ตัว CPU เนี่ยใช้เป็นของ Snapdragon คือมันแรงมากเลยนะ
อืม
ครับมันแรง
แล้วเราเขาใช้ Apple อยู่เขาจะแบบปักหมุดเขาต้องเป็นภาษาจีน
ได้ครับเปลี่ยนเป็นภาษาจีนได้เลย
呢個屏幕可以入
นะฮะเป็นภาษาจีนได้
應該有中文教嘅嗰啲大陸車。
ลองทำ ภาษาจีนให้เขาดูหน่อย
ภาษาจีนเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ
睇下先，
โอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
เออใช่ป่ะ ดูดิเออ
睇下佢有冇中文先。
เพราะว่าเขาต้องใช้ปักหมุดเป็นภาษาจีนเป็นหนังสือ
應該有。
การแสดงผลเหรอ
จีนอะเนาะ
ตั้งค่าระบบ โอ้แล้วผมจะปรับคืนได้ไงแต่ <laughs> ช่วยผมปรับคืนด้วยนะถ้าผมปรับไปแล้ว
選擇語言應該好多種嘅喎。
ภาษาจีนเหรอ
唔知啊，
ขออนุญาตพาขับก่อนได้ไหมครับ
อืม
เดี๋ยวเอกพามาทำทีหลังเพราะว่าเอกไม่รู้เหมือนกันว่ามันปรับยังไง
佢唔知喺邊度製造。
อืมอืม
ครับอันนี้พวกแอปพลิเคชันต่างๆก็ดูได้หมดเลย ครับทีนี้ไปนะครับเกียร์ตรงนี้นะ
อืม
เกียร์เข้าตรงนี้ปุ๊บ
哦，有個就
กับเป็นเกียร์ D
好啊。
อ๋อ
นะครับเป็นเกียร์ D เสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยได้เลย
อืม อื
ปึ๊บ
ม โอ้โห
ครับความนุ่มนวล
อืม
ครับความนุ่มนวล
ฟัง
อันนี้ผมวิ่งไฟฟ้าล้วนได้74กิโลเราดูนะว่าค่าน้ำมันผมจะไม่ลงเลย
อืม อืม
น้ำมันจะไม่ลงเลย
อืม
ไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายนะครับ
อืม
แล้วมันจะมีภาษาอะไรบ้างอะน้อง
มีภาษาอังกฤษภาษาจีนมีครับมีเกือบทุกภาษาเลยครับ
อ๋อ อืม
เปลี่ยนเป็นภาษาไหนก็ได้ แต่ว่ารถยังไม่ติดฟิล์มนะ
อืม
รอดูนะครับปุ๊บ อันนี้คือโหมด EV ล้วน มัน EV เองตั้งแต่เริ่มต้นให้อยู่แล้วจนกว่าจะหมด74กิโลนี้นะครับ
อืม
ถ้าเป็นคนชอบขับรถเร็วสวิตช์สวาร์ทใช่ไหมเดี๋ยวเอกขอสวิตช์สวาร์ทให้ดูนะครับนิดนึง
อืม
เห็นไหมฮะ
โอ้โห
ไม่มีไม่ต้องรอรอบใดๆทั้งสิ้น
อืม
ถ้าสมมติว่าเราต้องการแซงปุ๊บ
อืม อืม
นะครับไปได้แล้ว
อืม
สบาย
พุ่งดีอะ
ๆใช่ครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องขับตามคันหน้าบ่อยๆ ขับตามคันหน้าโดยที่เราไม่อยากขับเองนะครับเปิด Adaptive Cruise Control 2 ครั้ง ดึง 2 ครั้งเปิดระบบใช้ความ
เปิดใช้งานระบบ ICC แล้ว
ไม่ต้องขับอะไรแล้ว
อ๋อ อัตโนมัติ
ใช่ครับเพิ่มความเร็วได้ที่
อืม มันจะ
มันจับคันหน้านี่มันจับคันนี้มันจับคันส้มคันหน้า
ฮะ อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อือฮึ
ผมจับเฉยๆผมนั่งไปเลย
ก็คอยแต่เบรกอย่างเดียวถ้าเบิดใกล้ชิด
ไม่ต้องแตะอะไรเลย
เหรอ
เบรกเองไปเอง
ไม่ต้องแตะ เบรกเองไปเอง
ไปอัตโนมัติใช่ครับ
อืม
อันนี้เองไม่ต้องทำอะไรเลยนี่คือไปเรื่อยๆได้
佢嘢都睇到，
ครับอันนี้เราก็นั่งดื่มน้ำดื่มกาแฟคุยโทรศัพท์อะไรไปได้เลย
สนใจละ
ครับ
即係自動駕駛啊！
อันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
即係佢就自己行，
โหสบายเกิน
ครับเนี่ยเอกไม่ได้ขับอะไรเลยนะ
即係而家自己行啦，唔使理佢噶啦。
เหรอ
คันหน้าเบรกเห็นคันหน้าเบรกไหม
แล้วเดี๋ยวก่อนนะเออ
คันหน้าเบรกเนี่ยเอกชะลอความเร็วลงเองเหลือ61 62
คือหมายว่าคันเร่งเราก็ต้องเหยียบอยู่เสมอใช่ป่ะล่ะ
คันเร่งไม่ต้องเหยียบด้วย
อ๋อไม่ต้องเหยียบด้วยเหรอ
ใช่ครับแล้วเพราะว่าเอกตั้งความเร็วไว้ที่อยู่ที่115กิโล
อือฮึ
ก็คือความเร็วเอกจะไปสุดที่ 115
ออกจากระบบควบคุมพวงมาลัยแล้ว
แล้วตอนที่
ตรงนี้ ที่ หาเต้น
เดินหน้าเนี่ยเราต้องประคองพวงมาลัย
ได้
พวงมาลัยมันประคองตัวเองอยู่ในเลนอยู่แล้ว
ออก
อ๋อเหรอ
เรามีหน้าที่จับไว้เฉยๆครับ
จากระบบควบคุมพวงมาลัยแล้ว
อืม
ทีนี้ถ้าเราจะออกจากเลนเราก็ไปเลยครับเติมคันเร่งได้
มีการแทรกแซงคันเร่ง
อือฮึ
เนี่ยครับ
อ๋อก็จะพูดเป็นภาษาไทยขึ้นมา
ออกจากระบบ
ใช่ครับแต่ถ้าเราเหยียบเบรกปุ๊บมันจะตัดออกระบบเลย
ICC
อืม
ครับ ก็คือเราต้องไปเปิดระบบใหม่
อือฮึอือฮึ อืม
ใช่
ชอบขับรถเร็วก็ไปได้สบายอันนี้สมมติดูช่วงล่างดูอะไรได้เลยครับนิ่มมาก
อืม
ครับถ้าเราจะเร่งฮะ
อือฮึ
นะฮะอัตราเร่งปื๊ดสบาย
อืม
ครับ เอาไปถึงปุ๊บ
จริงๆเบอร์รุ่นนี้นี่รถมันออกมากี่ปีได้แล้ว
เพิ่งออกมาเลยครับเปิดตัวใหม่เลยนี่คือเกือบจะ
ฮะ อ๋อ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัว
all new อยู่แล้วใช่ครับ
อ๋อเหรอ
เพิ่งเปิดตัวงานมอเตอร์โชว์ครับได้เดือนเดียวเองครับ
อ๋อ แต่ยี่ห้อนี้มันมีมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ยี่ห้อนี้มีมานานแล้วเราเป็นยี่ห้อแรกจากค่ายจีนครับ
อืม อืม
ที่เรามาอยู่นี่มา3 ปีแล้วครับ
อือฮึ
เรากับ MG อยู่ด้วยกันมานานสุดแล้วและอะไรเราหาง่ายสุดแล้ว
อืม
เนี่ยครับขับตามคันหน้าเปิดระบบปุ๊บปุ๊บ
เปิดใช้งานระบบ ICC
ครับ
แล้วออกจากระบบควบคุมพวงมาลัยแล้ว
แล้วก็ปล่อยละ ตามคันหน้าอย่างเดียวมันเห็นไหมมันจับคัน
ออกจากระบบควบคุมพวงมาลัยแล้ว
อือฮึ
เราก็มีหน้าที่จับไปแค่พวงมาลัยอย่างเดียว
อืม
เนี่ยเอไม่ได้ใช้อะไรเลย
อืม
จับคันหน้าอย่างเดียว